โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี เดิมชื่อ โรงพยาบาลอุบลราชธานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2478 แล้วเสร็จและสามารถเปิดดำเนินการเป็นปฐมฤกษ์ได้ เมื่อวันที่ 3 มกราคม ปีพุทธศักราช 2479 ซึ่งหม่อมเจ้าอุปริสารชุมพล ได้ประทานที่ดินส่วนพระองค์ เนื้อที่ 27 ไร่ที่สวนโนนแดง ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของสถานีตำรวจ อันเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลในปัจจุบัน และเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ผู้เป็นบิดาโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีในปัจจุบัน เป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาด 1,100 เตียง มีอาณาเขตติดกับประเทศลาวและกัมพูชา ในแต่ละวันมีประชาชนเข้ามารับบริการของโรงพยาบาลเฉลี่ย 10,800 คนต่อวัน ทำให้เกิดปัญหาความแออัดโดยเฉพาะที่จอดรถ ซึ่งไม่เพียงพอกับจำนวนแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล และจำนวนผู้รับบริการที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี เป็นโรงพยาบาลศูนย์ชั้นนำ ด้านวิชาการ บริการ และส่งเสริมสุขภาพอย่างมีคุณภาพที่เป็นเลิศในระดับสากล พันธกิจของโรงพยาบาลคือ 1. ให้บริการทางการแพทย์การส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม รวมทั้งระบบส่งต่อที่มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ โดยเน้นระดับตติยภูมิ สนับสนุนบริการระดับทุติยภูมิและปฐมภูมิ 2. การพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และการวิจัยด้านวิชาการ เพื่อพัฒนาระบบบริการ การบริหารจัดการด้านระบบบริการสุขภาพสู่ความเป็นเลิศ ค่านิยมขององค์กรพื้นฐาน 6 ด้าน คือ 1. มีจิตมุ่งบริการ เน้นผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง 2. ยึดมั่นคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ 3. มุ่งใฝ่เรียนรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 4. ความคิดสร้างสรรค์ 5. การทำงานเป็นทีมอย่างร่วมมือร่วมใจ 6. มุ่งมั่นในการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศอย่างต่อเนื่อง แผนยุทธศาสตร์ 8 ด้านของโรงพยาบาลคือ 1. พัฒนาระบบคุณภาพบริการและมาตรฐานสู่ความเป็นเลิศ 2. ลดความแออัด พัฒนาระบบส่งต่อและเครือข่ายบริการปฐมภูมิ 3. พัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศ Excellence Center ด้านโรคหัวใจ อุบัติเหตุ โรคมะเร็ง และศูนย์แพทย์เฉพาะทาง 4. พัฒนาศักยภาพบุคลากร ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาระบบวิชาการ ด้านสุขภาพ และเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ 5. พัฒนาการบริหารจัดการและหลักธรรมาภิบาล 6. พัฒนาด้านโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ และระบบลูกค้าสัมพันธ์ 7. เป็นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาในการผลิตแพทย์เพิ่ม 8. พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เข็มมุ่งของโรงพยาบาลคือ 1. พัฒนาระบบคุณภาพบริการและมาตรฐานสู่ความเป็นเลิศ 2. ลดความแออัด พัฒนาระบบส่งต่อและเครือข่ายบริการปฐมภูมิ 3. พัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศ Excellence Center ด้านโรคหัวใจ อุบัติเหตุ โรคมะเร็ง และศูนย์แพทย์เฉพาะทาง